สวัสดีครับเพื่อนๆชาวขี่เที่ยวเลี้ยวไปพักกายทุกท่านครับวันนี้ก็มีรถพี่นะครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะกลับบ้านที่สุรินทร์นะครับก็เลยแวะมาร้าน Poj mortor shop นะครับทักทายพูดคุยกันนะนี่ก็เป็นท่อเดิมนะครับยังไม่ผ่านะครับนะการแต่งก็เป็นทรงเดิมๆนะครับมีกระเป๋าเป้หน้าเดินทางนะครับมีโช้ค Öhlins นะครับอย่างอื่นก็ เป็นเดิมๆหมดนะครับเปลี่ยนโช้ค Öhlins นะครับ ระยะไมล์ก็ 25,000 กิโลถือว่าใช้งานคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับผม เราก็มาดูนะการแต่งรถนะสำหรับสไตล์คลาสสิกก็ไม่มีอะไรมากครับ คันนี้ที่ดูนะครับมีเปลี่ยนเบาะนะครับนะ เปลี่ยน นะโช้ค Öhlins นะครับ แล้วก็ ปลายท่อไม่ใช่ดิคอท่อเป็นไทเทนะครับน้ำหนักก็จะเบาแล้วก็ ทำให้วิ่งดีขึ้นนะฮะเสียอย่างเดียวคือ เป็นท่อเดิมนะครับมันก็เลย วิ่งอืดๆหน่อยนะครับเห็นพี่เขาบอกว่างั้นนะก็อันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม
กลับบ้านสุรินทร์ครับ จะเดินทางไปกรุงเทพนะ เรียบด่วนรามอินทรา เชียร์ครับเดินทางปลอดภัยครับผม เจอกันงานที่ร้านโชคชัยเด้อ <laughs> เบาๆครับนิ่มๆ